เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมได้มาถึงแล้วนะครับสำหรับ Wishing Machine นะฮะ gacha บอกเลยว่าไม่มีเกลือนะครับผมอ่ะรอบนี้มาจริงๆแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่คือแบบว่าตีห้าสามนาทีฮะดูคนในคิวผมคือแบบมามุงกันเยอะมากนะฮะอ่ะเรามาคุยเลยครับ Have a try นะฮะนี่ครับอันนี้มันจะเป็นตู้แบบใหม่นะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะฮะตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าของที่เรามีแล้วเนี่ยมันจะไม่มีทางออกซ้ำแน่นอนนะฮะอันนี้คือของที่ผมยังไม่มีนะครับนี่ทั้งหมดเลยนะฮะเออแต่ว่าไอ้พวกที่มีแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเราเก็ตหมดแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งไอ้พวกที่มีแล้วพวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือผมมีหมดแล้วเพราะว่าตัวละครที่ผมเล่นอยู่นี้เปอร์เซ็นต์ครบทุกอย่างนะครับผมนี่เห็นไหมฮะคือไอ้พวกที่มันขึ้นว่าเก็ตทั้งหมดเนี่ย จะไม่มีทางออกแน่นอนนะครับถ้ามันออกเนี่ยมันจะออกแค่พวกนี้ทั้งหมดหรือไม่ก็จะเป็นเหรียญเท่านั้นนะครับผมอ่าซึ่งเราก็จะสามารถเอาเหรียญเนี่ยมาแลกนะครับเป็นพวกชุดเลือกได้หรือครับหรือว่าจะเป็นพวก gacha ต่างๆนะครับผมที่เราต้องการได้เลยนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้เป็นเหรียญนะฮะประมาณนี้เนาะอ่าซึ่งหน่วยเงินนะครับผมที่เราสามารถเปิดได้ก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะครับผมแบบแรกก็คือเป็นตั๋วฟรีนะครับซึ่งตั๋วฟรีนี้จะเป็นตั๋วฟรีแบบใหม่นะครับที่เราจะได้รับจากกิจกรรมนะครับผมของเกมต่างๆต่อจากนี้ไปนะครับผมแบบที่สองก็คือเหรียญแมวสามสิบแมวครับสามสิบแมวเนี่ยก็คือกดหนึ่งครั้งก็ออกหนึ่งชิ้นปกตินะครับแล้วแบบที่สามเนี่ยก็คือสามร้อยแมวนะครับสามร้อยแมวเนี่ยก็คือกดทีเดียวนะครับได้สิบชิ้นบวกหนึ่งนะครับก็คือมันจะแถมให้เราเนี่ยหนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มที่สุดเนี่ยก็คือสามร้อยแมวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบจะเติมเพื่อมาเปิดเจ้าตู้นี้เนี่ยผมแนะนำให้กดทีละสามร้อยแมวนะเออเพื่อที่เราจะได้แบบแถมอะแถมหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอีกทีนึงเนี่ยใครไม่มีเหรียญแมวนะครับก็สามารถไปเติมได้นะครับกับทางร้านของ Legend Shop นะฮะเพราะว่า Legend Shop เนี่ยมีเหรียญแมวที่บริการถูกว่องไวสะดวกรวดเร็วปลอดภัยด้วยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาเปิดให้ดูกันหนึ่งครั้งนะฮะว่ามันจะไม่ซ้ำจริงๆหรือเปล่านะครับผมนี่อันนี้คือของที่ผมยังไม่มีนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ สามร้อย จัดไปฮะ นี่ฮะ confirm ไหม spending ปึ๊บ กดไปเลย หมุนมาแล้วครับตอนนี้ อือหือ มากันเพียบเลยคน โอ้โห เด้งมาเลยครับ เด้งมาเลยฮะ จุดนี้ อ่า มาดูกันว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ สิบเอ็ด ครั้งเนี่ย ก็คือผมได้เป็นตัวหมวกมาเนี่ย ประมาณเท่าไหร่เนี่ย หก อันนะครับ หมวกมา หก อันนะครับ แล้วได้เหรียญเนี่ย ดูเหรียญนะครับ rate ที่ออกเหรียญแบบ ห้า เหรียญเนี่ย สาม ครั้งเลยนะครับ คือ rate ดีมากๆนะฮะ นี่คือ สาม ครั้ง สิบห้า เหรียญ แล้วก็ออกแบบ หนึ่ง เหรียญเนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม อ่า แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือออกแบบ สอง เหรียญนั่นเองนะครับ ดูดิ คุ้มมากๆเลยอะ เห็นไหม เนี่ยกลายเป็นว่าผมแบบได้ของมาเพียบเลยครับ เนี่ยขาดอีกแค่ไม่กี่อันเองนะฮะ แล้วคือเหรียญ สิบแปด เหรียญเนี่ย ผมก็สามารถนำไปแลกไปเลือกได้นะครับ ว่า สิบแปด เหรียญเนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เห็นไหมฮะ มันแลกพวกบาโฟเมตจูเนียแลกพวกหมวกต่างๆได้เพียบเลยนะครับผมนี่เต็มไปหมดฮะ คือเราเลือกสีได้ด้วยนะ ของบางชิ้นที่มันมีแบบหลายสีให้เลือกเราก็สามารถเลือกสีได้ เพื่อที่จะให้มันเข้ากับตัวละครของเรานั่นเองนะฮะ นี่ฮะ ออกมาดูหน่อยนะฮะว่าผมได้อะไรบ้าง ผมได้ Defense สอง Max เอช พี สามสิบ นะฮะ ผมได้ M Def สอง Max เอช พี สามสิบ ได้ Max เอช พี หกสิบ ครับ ได้หาง เอ ที เค หก นะฮะ ได้หมวกไข่ดาว เอ ที เค แปด นะครับผม แล้วก็ได้เป็นหมวกนี่ฮะ Def สอง Max เอช พี สามสิบ ครับ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มมากนะ เปิดทีเดียวนะ แล้วคือตัวนี้เนี่ยมันเปอร์เซ็นต์ครบแล้วไง คือมันเปอร์เซ็นต์ครบแล้ว มันก็เลยไม่มีทางออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เปอร์เซ็นต์ไม่ครบอ่ะ มันมีโอกาสที่จะเปิดทีเดียวแล้วแบบได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองเปิดกันดูนะ ตู้นี้นี่คือแบบว่าคุ้มจริงๆนะ คุ้มจริงๆนะครับผม อ่า ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นหลักการของมันนั่นเองนะฮะ อันไหนที่เรามีแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ออกเห็นไหม มันก็จะดันไปอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือเห็นไหม เรามีหมดแล้วนะ แล้วถามว่าตู้นี้เนี่ยดีไหมสำหรับคนที่แบบอ่ะอยากตามเก็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ชุดเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วมันไม่ได้มีความสามารถอะไรนอกจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเรามาดูหมวกที่มันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็มีหางมังกรฟ้าที่เอาไว้ฟาร์มได้ดีมากๆนะครับ หรือบางคนไม่มีหางตีบอส เอาไว้ใช้พวก one hit ได้ดีมากๆนะครับ หน้ากากน้ำแข็งถึงแม้ว่าจะตกยุคไปแล้ว แต่ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าเปิดมาได้มันก็เป็นหน้ากากที่โอเคนะครับ เพราะว่ามันใช้ค่า status แค่ เก้าสิบเก้า เท่านั้นนะ บางคนเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย อ่า เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ค่า status อาจจะยังทำ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไม่ได้เยอะนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ อันนี้ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่เป็นเล่น damage เป็นพวกต้นไม้เป็นพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพิ่ม damage ตรงนี้ได้นะฮะ ตัวนี้ดีมากนะครับก็ใครที่แบบเน้นเก็บ job เป็นหลักนะฮะเน้นทำตัวรองอะไรแบบนี้อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะฮะหมวกกระดิ่งโอ้โหอันนี้ชอบเลยใครที่แบบล่าบอสหุ่นต้องมีหมวกกระดิ่งนะฮะแทบจะทุกอาชีพมีหมวกกระดิ่งแล้วจะดีนะฮะเพราะว่ามันได้ตีขนาดใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะฮะที่เหลือก็จะเป็นชุดเป็นของทั่วๆไปนั่นเองนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะมาเซตแรกนะครับแต่ผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยที่เล่นสายเวทอาจจะหวังให้มันมีหมวกคิเวทเข้ามานะครับก็อาจจะยังไม่มานะครับในเซิร์ฟซีอาจจะมาขายแยกอีกทีหนึ่งที่หลังนั่นเองนะครับผมสำหรับหมวกคริเวทอะไรพวกนั้นนะฮะเออนะเพราะว่าตู้นี้เนี่ยก็คือมันจะเปลี่ยนทุกสามเดือนนั่นเองเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปอีกสามเดือนเนี่ยคือตู้นี้จะเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับโอเคฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับก็คือเรื่องของการบริจาคนั่นเองนะครับผมนี่มันจะมีมาให้เราบริจาคตรงนี้นะฮะจริงๆผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับผมอ่าเนี่ยเราสามารถที่จะมาบริจาคของตรงนี้ได้นะครับผมอ่าเพื่อรับกล่องของรางวัลนั่นเองครับวันละสองครั้งเนาะอ่าวันละสองครั้งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีของให้แลกนั่นเองครับนะไอ้สองอันนี้เนี่ยทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะวิธีการเล่นนั่นเองนะครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมที่จะต้องเล่นเพื่อไปหาเค้กเหล่านั้นเนี่ยก็คือหกโมงถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะครับสามารถย้อนไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับผมที่เป็นคลิปกอบบินบุกเมืองนั่นเองนะฮะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสรุปกิจกรรมกันง่ายๆเลยนะครับผมอย่างแรกก็คือ gacha Wishing Machine นะครับผมสำหรับสายที่แบบเอออยากตามเก็บ gacha อยากตามเก็บสมุดเนี่ยตู้นี้คือดีมากๆนะครับผมดีสุดๆละนะครับผมแล้วก็สองก็คือเรื่องของกิจกรรมบริจาคกลางพรนะครับที่เพื่อนๆสามารถมาทำได้เลยนะครับผมและสามนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมก๊อบลินบุกเมืองนะครับผมตอนหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้ก็สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมไปทำกันด้วยนะฮะใครมี stamina ก็จะ drop คูณสี่ใครไม่มี stamina อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ยัง drop อยู่นะครับก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะฮะโอเคฮะถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ